สวัสดีครับทุกคนสบายดีทุกคนมื้อนี้บาสตีจะพาทุกคนมาย่าง อ่าเลาะเล่นอยู่ที่ใกล้ๆไชน่าทาวน์เนาะทุกคนหรือว่าเยาวราชเนาะ แต่ว่าบาสตีสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งพระ ที่มีน้ำหนัก ห้าตันนะทุกคนเนาะทุกคน โอ้ยแดดแสบตา สิพาทุกคนไปเบิ่งพระที่มีน้ำหนักห้าตันนะทุกคนพระทองคำแท้ๆเลยเนาะสร้างจากทองคำคือเป็นพระที่ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เนาะที่มีน้ำหนักหลายที่สุดในโลกเลย นั่นก็คือวัดไตรมิตรนะทุกคนตอนนี้บาสตีก็ยืนอยู่หน้าวัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างกับเบิ่งเนาะหลายๆคนก็ request มาอยากเห็นนะบาสตีก็เลยสิพาทุกคนมาถ่ายคือคลิปก่อนอันนี้บาสตีก็มาถ่ายแล้วเนาะแต่ว่าก็โดนแล้ว เออเดี๋ยวบาสตีสิพาทุกคนลุยมื้อนี้เนาะเป็นจังไดก็ไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้นะ ถ้าตรงไปก็เป็นเยาวราชเลยนะทุกคน นั่น เห็นบ่ ข้างหน้านะแม่นเลย นี่เลยทุกคนป้าด คือแบบมายามใดก็คักแล้วนะประทับใจเลยอะ สุดยอดนะทุกคน อ่า วัดไตรมิตร สวยงามยิ่งใหญ่เนาะทุกคน อ่า สมกับเป็นที่ประทับ ของพระทองคำแท้นะทุกคนน้ำหนักห้าตันเลย อ่า นักท่องเที่ยวก็เต็มเลยนะคือไผก็อยากมาเบิ่งมาชม คนไหนก็อยากมาดูมาชมนะทุกคน ได้เป็นบุญตาเนาะอย่างเช่นผมเองก็รู้สึกว่า ประทับใจและชอบมากๆนะ ที่ผมได้มาเห็น นี่ก็จะเป็นที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร จุดธูป ขอพรพระนะทุกคนที่อยู่ข้างในเนาะแต่อันที่จริงก็ พระทองคำอยู่ข้างบนนะทุกคน อยู่ข้างบนเลยนะ ตอนที่ผมมาตรงนี้เขาจะทำเป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์ นะ แต่ว่าวันนี้เป็นที่จอดรถแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีที่จอดรถ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ <laughs> โอ้สวยงามจริงทุกคน คือคนที่มาเที่ยวนะนักท่องเที่ยวตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อน่าจะเป็นคนอินเดียนะเท่าที่ผมดู น่าจะเป็นคนอินเดีย สุดยอด สวยงามนะ โอเค โอ้ เอาจริงนะทุกคนทุกครั้งที่มาเนี่ยก็แบบ ปลื้มใจสุดๆดีใจนะที่ได้เห็นแล้วก็เป็นบุญตามากๆ สุดยอดเลยทุกคน สวยงามตระการตานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปนะ นะ โอเค ticket นะครับผม สุดยอดทุกคน บรรยากาศข้างบนก็แบบเย็นสบายนะ เออเนี่ยไปเยาวราชทุกคนเห็นไหม เนี่ยเดินไปเนี่ยก็ถึง อือหือ ป้าตะ มายามใดก็รู้สึกตื่นเต้น นะทุกคนเฮ้ย เอออันนี้สวยทุกคน สวยงามมาก โอเคไป ขึ้นไปข้างบนต่อ โอ้หลังจากขึ้นมาก็ต้องถอดรองเท้านะทุกคน มีที่วางรองเท้า นะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้ ถอดรองเท้าก่อนเข้าไป มีที่วางรองเท้าด้วย นะทุกคน เห็นไหมทุกคน พระทองคำนะ โอ้ เห็นไหมทุกคน เงาวับเลยนะ เงามากสวยมาก อาจจะไม่เห็นทุกคนเนี่ยเห็นไหม โอเค เราก็ถอดรองเท้าแล้วก็วางไว้ตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็จะมาเต็ม ไป
Out, I mean, when people die, when people die, we lay them uh, in the in the coffin.
สุดยอดมาก
Don't let them, don't let them burn inside.
โอ้นี่ บรรยากาศด้านล่างนะทุกคน สวยมาก เออ นี่เลยครับทุกคน อื้อหือ ข้างในคนเยอะมากนะ ทุกคนเห็นไหม ข้างในอ่ะ โอ้ โคตรสวย สวยมาก โอ้ย เหลืองทองอร่าม เหลืองรอง สวยงามมากๆ งดงามมากๆทุกคน อื้อหือ เห็นเป็นบุญตานะทุกคน คนเยอะมาก โอเคนะคนผมถ่ายเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาเกะกะเขา โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูเอ่อหลวงพ่อทองคำนะที่มีน้ำหนักถึงห้าตันนะทุกคนก็ซึ่งเป็น เป็นพระทองคำที่ หนักแล้วก็ใหญ่ นะทุกคนหนักที่สุดในโลกอ่ะเออเอาเป็นพระทองคำนะที่หนักที่สุดในโลกอ่ะ นะทุกคนก็ถ้าอยากจะดูข้อมูลล้ำลึกกว่านี้ก็ Google ครับ <laughs> นะก็โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวันนี้ก็เป็นบุญตาของหลายๆคนแล้วก็เป็นบุญตาของผมด้วยนะที่ได้มาเห็นนะที่จริงผมก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ในคลิปหลังๆอะแต่ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี request มานะทุกคนอยากให้มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะอยากเห็นอะไรประมาณนี้แนะนำมาประมาณนี้นะผมก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย